เต้ยจาง
เต้ยจางปาง
จาง
ปางครับ
นะฮะ
ปาง
ผม
ศิลปินปุ้มจ่างป่างมรดกอีสานพี่น้องครับผม
คือมีคนดังๆมากมายเอาท่าเต้นเราไปเต้น
ถูก
แล้วเขาส่งคลิปมาให้ดูพี่ปุ้มหนูหนูเต้นตามพี่นะเพลงนี่ก็เป็นเพลงเปิดตัวเจ้าของพร้อม
อืมแล้วก็ปิดตัวเลยบอ
บ่เปิดเปิดให้จ่างป่างเพราะว่าอย่างที่เป็นเพลงที่แต่งเอง
ไอ้ท่าสี่นิ้วสองท่าขาเก้าหน้าแล้วก็ต้องเด้าเด้าเนี่ยไม่หาไม่ได้ไปเนี่ย
อ๋อ
เออจุดเริ่มต้นของมัน
คือคิดคิดว่าสิเต้นจังใดเจ้าของบ่ยิ้มเราให้คนเบิ่งเขายิ้ม
เฮาเฮ็ดไปให้คนได้มีความสุขเนาะ
อ่า
เออ
แล้วคนได้มีความสุขเฮาเฮ็ดไปเฮาก็มีความสุขอันมันสิดังบ่ดังสิปังบ่ปังก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเฮาเถาะ
อืม
แม่มันมีน้องคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับจากสปปลาวเขาบอกว่าไอ้หนูหนูป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแม่หนู
เออ ครับ อืม
ชีวิตครอบครัวพัง
อ่า
หนูอยากให้อ้ายไปเต้นอยู่หน้าเมมแน่แล้วหนูสิเป็น เอฟ ซี เจ้าตลอดชีวิต
ย่านบอกับการที่แบบว่าพอมาเป็นเพลงตัวเองมีท่าเต้นของตัวเองแล้วเพลงสิบ่ดังซ้ำกับที่คลิปที่มันเป็นไวรัลที่ผ่านมา
อืม
สวัสดีครับผ
สวัสดีครับ
ม พี่น้องครับจิตละเล่นจิตละเรากับจักรวาลลูกทุ่งมณีบอกเลยว่าแขกรับเชิญน่ารักน่ารักนะฮะทั้งสามคนเอ๊ะใครเป็นแขกรับเชิญบอ <laughs> อ่ะสวัสดีทั้งสองคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ถ้าคุณพูดเองก่อน
ผม
อ่ะเอาจะให้ไม่เล่า
เอาเอาเดี๋ยว
สวัสดีครับผมเอกมรดกอีสานเรคคอร์ดครับ
บู๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอกมรดกอีสานอีกฉายาหนึ่งก็คือ
เฮ้ย เอบิกาหนองหินห่าวครับ
ขอขอเป็นข้อเป็นเอมิกาด้วย
สวัสดีค่ะเธอไทยใส่ห้าเอบิกาหนองหินห่าวค่ะ
ดีเอาเดี๋ยวเจ้าเดี๋ยว
เสียคือกันได้บ่
เอาไพ่อะไรนี่
สวัสดีครับปุ้มจ่างป่างมรดกอีสานเรคคอร์ดครับโอ้ย
เอาเอาเอาเป็นเจ้าของเอาเป็นเจ้าของเอาเป็นเจ้าของเออ
กราบสวัสดีครับสิบนิ้วอันคุมลุมของปุ้มจ่างป่างมรดกอีสานเรคคอร์ดรายงานตัวครับ
เอาพี่น้องครับวันนี้หมู่เฮาทั้งสามคนเอามาถ่าย เอ็ม วี
ครับ
แมนครับ
ต้องบอกว่านี่คือเป็นผลงานเพลงเปิดเนื้อเปิดตัวเลยบ่
แมนครับเป็น
กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่า
เต้ยจ่างป่างครับ
เต้ยจ่างป่างกับปุ้มจ่างป่าง
แมนเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้คอยได้ยินจะว่าปุ้มจ่างป่างมรดกอีสานเอ๊ะหมายความว่าอีหยังก้อนนั้นนะมีนามสกุลอื่นหรือเปล่า
ก่อนหน้านั้นยังบ่ทันได้มีนามสกุลครับ
เออ
ก็เป็นปุ้มจ่างป่างธรรมดาบาดนี้ซุมื้อนี้ก็มีโอกาสบูดหลายสายยาวหั่นนะ
อ๋อ เออเออเออ
อืม
มาอยู่ในใช่ค่าของพี่นกลำยองหนองหินหาวอาจารย์เดชาชาติสงวนในมรดกอีสานเรคคอร์ด
ครับ อ
อื
ื
ม
ภูมิอกภูมิใจดีใจฉันทั่ว
ม เออ
อืม
ลองผมลองไห้พี่น้อง
เพราะว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงเปิดตัวเจ้าของพร้อม
อืมแล้วก็ปิดตัวเลยบอ
บ่เปิดเปิดให้จ่างป่างเพราะว่าอย่างที่เป็นเพลงที่แต่งเอง
เออ
สองคนกับหมู
เหรอ
อ๋อ
หมูคนนั้นก็คือ
ผู้ใด
หนุ่มหนองบัวแดง
อ๋อเพลงมันเปิดโตของเจ้านี่คือแต่งก็เป็นหนุ่มหนองบัวแดง
แมนแต่งนำกันสองคน
กับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าเต้ยจางปางกันบอเออ
เต้ยจางปาง แมนครับ
เอาที่นี่ผลงานเพลงนี่เอาหมู่เฮาทั้งสามคนได้มีโอกาสถ่าย เอ็ม วี นำกันไปแล้วแต่ว่ารอติดตามมือพี่น้องครับพร้อมกับบรรยากาศ
ครับ
เออเดี๋ยวเสียบรรยากาศไม่ให้เมืองเดี๋ยวก่อนสิไปคุยเรื่องเนื้อเพลงเดี๋ยวเด้อจะมาอยู่น้ำเพิ่นได้จังใดนี่เออ
หมายถึงว่ามาอยู่น้ำเดียวะ
มามาบอลเหรอมามาถ่าย เอ็ม วี นำกันได้จังใดนี่
อ๋อ
คือหรือว่าหนามาคือกันเหมือน
หน้ามาคือกันหมด
ก็ก็สิได้มานี่เพราะว่า คนบ่มี
อุ้ย
สันนี้ก็เลยอ๋อเห็นเราเราเราเป็นแบบว่า ลักษณะเราเป็นตะเบิงอะนะก็เลยเออ
บอแมนบอแมนเขาเลือกจากความสามารถ
อืม
ทั้งสามคนมีความสามารถอีหลีจ้างการจ้างงานได้
เออ
งานงานจ้างหลายได้บ่ว่าสิเป็นตัดหญ้า
ถูกต้อง
เออ
เกี่ยวหญ้า
ดำ ดำหน้า
ดำนาช่วง
นะช่วงนี้หนาฝนน้ำท่วมไปเวียดนามเขาก็จะเขาจะกระจ้างเป็นบอ
แม่นแบกกระสอบทรายกับพ่อได้เบิ่งรถเบิ่งหุ่น
วายคนละบอแมนคนละจ้างคนละจ้างคนละจ้างจริงๆเราพี่พี่เห็นเออไหมเอมิก้าบอ ถ้าเกิดตามที่เขารู้จักคือพี่เอมิก้าเล่นบอ
แมนแมนแมน แมนครับ
อืม
แต่ว่าย่างไปย่างมาเขาเขาสิบ่ค่อยรู้จักดอก
ตอนนี้ เออ
เขารู้จักแต่ในหน้าจอโทรศัพท์หน้าจอทีวีจังซี่
เอ อ
เพราะว่าใช้ชีวิตปกติเฮาสิ บ่ได้เป็นแบบคือในลุคหรือว่าเอมิกาจังซี่น
เออ
อืม
ะ
ก็คือย่ามกังเว้นแต่งไส้
ครับผม
ตกแรงมาแต่งหญิง
แต่งหญิงครับแต่งหญิงเพื่อนเมียเอา
เออ
บ่แม่นบ่แม่นบ่มีบ่มี
เออ
ย้านเมียเหงา
เออ
บ่ทันมีบ่แม่นติมีแล้ว
บ่มีบ่มีมักอยู่ผู้เดียวครับ
เอาเหรอบ่มีเมีย
โอ้
บ่มีเมีย
บ่มีผัว
ผัวก็บ่มี
อ๋อกำลังหาอยู่
โอ้
สรุปแล้วเขาสิคุยเรื่องหยังกันตอนนี้
ก็จังว่าอยู่นี่แหละ
เอาเอาเดี๋ยวพี่ปุ่มนี่กลับมาที่พี่ปุ่มเรื่องผลงานเพลงเตยจางปางนี่คือถือว่าเป็นผลงานเพลงแรกที่เปิดตัวกับมรดกอีสานเลย
แม่นครับแม่น
แบบแบบเต็มเนื้อเต็มตัว
แม่นครับ
ที่มาที่ไปเป็นหยังคือต้องมาเต้นเพลงนี่หรือว่าแต่งเพลงนี่
อ่า มันเป็นเพลงที่พูดถึงความเป็นตัวตนว่าถ้าเต้นนี้คุณเกิดมาได้ยังไงเกิดจากอะไร
อืม อืม
แรกเริ่มก็คือก่อนสิเต้นท่านี่คือที่จะขึ้นมาในมีกระแสใน TikTok เนาะ
อ่า
มันมีน้องคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับจากสปปลาว
ครับ
เขาบอกว่าอ้ายหนูหนูป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแหมหนู
อืม
ชีวิตครอบครัวพัง
อ่า
หนูอยากให้อ้ายไปเต้นอยู่หน้าเมมแน่แล้วหนูสิเป็น เอฟ ซี เจ้าตลอดชีวิต
เหรอ
ด้วยความที่ว่าเจ้าของอยากมี เอฟ ซี ไง
อ่า
เอฟ ซี หมดแล้วยังว่า เอฟ ซี ตลอดชีวิต
เออ
เอาเอาปวดขี้ติ
บ่ข้อย
เมื่อกี้กินตำหุ่งหลาย
ปลื้มใจข้อยปลื้มใจ
เอ่อบาดที่นี่
เออ
ด้วยความที่ว่าอยากอยากมี เอฟ ซี ไหมแล้วคำว่า
เออ
เอฟ ซี ตลอดชีวิตเอาละอย่างน้อยก็มีคนนึงละก็เลยว่าคันเจ้าเป็นนี่คอยสิไป ก็เลยไปเต้น
อืม อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์ห้างต๊อดๆๆไปยามมื้อเช้าเลยไปเราไปเห็นนั่นในในวัดนั่นบาดนี้
อืม อืม
ก็เลยไปขอปู่ว่าปู่ครับผมมาขอถ่ายคลิปในเด้อ
กับทานนี่เลยมาเลย
กับท่านี่ล่ะ
กับเพลงกับเพลงนั่นเลยวะ
กับเพลงกับเพลงอันเดอร์นั่นล่ะ
อ่า
บาดนี้พอไปนั้นในในเมมนั่นเขาเจ้าอาจจะกำลังเพิ่งจัดงานเสร็จงานงานศพเพิ่งเสร็จเพราะว่าดอกดอกไม้ในพานมันมันยังไม่แห้งนะ
อ่า แมน
ก็เลยก็เลยย่อใส่ใส่ผ้าว่าซาทูเดอร์ผู้ขานี่ปุ่มจางปางมือนี่ขั้นบุญหลายสายเงา
อืม
ขอมาขออนุญาตถ่ายคลิปหมองนี้เด้อคันสิมีอยากเป็นคนนำผ้ารอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้กับประชาชนคันมีบุญวาสนามือหนึงปล่อยคลิปนี้ออกไปให้คนนิยมชมชอบเด้อว่าซั่น
อืม อืม
เว้าแล้วก็สาธุย่อใส่หัว
อืม
แล้วก็เต้นเต้นในดอกนี่เข้าใจว่าเขาว่าในดอกนี่
อ่า บ่ได้บ่ได้ใส่ดนตรีใส่เพลง
แม่นเต้นดิบเลยนับนับจากว่าการเต้นเท่าปีเกิดตัวเอง
เออ เอาเราเราไปหามาจากไหนวะนี่ไอ้ท่าสี่นิ้วสองท่าขาเก้าหน้าแล้วก็ต้องเด้าเด้าเนี่ยไปหามาจากไหนไปเนี่ย
อ๋อ
เออจุดเริ่มต้นของมัน
คือคิดคิดว่าสิเต้นจังใด เจ้าของบ่ยิ้มแล้วให้คนเบิ่งเขายิ้ม
อ๋อ
แรกแรกเริ่มเลยคือ มักเบิ่งตลกเพชรพินทอง มันจะมีบางคลิปบ่ว่าจะเป็นพอยันพอนิ่งหนองพอใหญ่หนาย่านเราเต้นจังซี่นะเห็นเพิ่นเต้นแล้วก็เลยมาคิดบวกผสมเข้าไปเอ้าเฮ็ดเฮ็ดหน้านิ่งๆลองเบิ่งอะนะก็เลยเต้นปุ๊บพอถ่ายคลิปนี้ออกมาเสร็จปั๊บ
อ่า พอพอเย็นอ่าพอนี้อ่าแมน อ่า
เอ่อ มาเลื่อนเบิ่งใน TikTok
อืม
เสียงปูเดือนชัยขึ้นมาพอดีอันเดอร์อันเดอร์น่ะด้วยเสียงเสียงที่ใกล้เคียงกันก็เลยลองเอาท่าเต้นเจ้าของไปแปะลงไป
เอาแสดงว่าอันเดอร์เนี่ยว่ามันเสียงเจ้ามันนั่น
บ่แม่นบ่แม่นเสียงนั้นเป็นเสียงของปู่เดือนชัยมันเป็นบทสวดเขาเรียกว่าพระคาถาของเพิ่นต่างหากแล้วมีแล้วมีอาจารย์นักดนตรีที่เขาทำดนตรีเขาเอาไปเอาเสียงเราไปใส่ดนตรีอ่ามันก็เลยเป็นจังหวะนั้นแล้วโดยจังหวะเอวที่เขาเต้นมันเข้ากับนั่นพอดี
อ่า อืม ก็คือถือว่าเป็นท่าเต้นแล้วก็ถือว่าเป็นจะใส่คำว่าเพลงก็ก็ได้อยู่ใส่ว่าบทสวดจังสิบ่
แม่นเป็นบทบทสวดที่อาจารย์นักดนตรีเอาไปใส่
พลิกชีวิตเลยก็คือกลายมาเป็นปุ่มจางปางจากท่าเต้นนั้นแล้วก็เพลงนั้น
แม่น คือ ผมเป็นคนคิดท่าเต้น
อืม
บทสวดเป็นของปู่หนูเดือนชัยคนอุดรคือกันนะครับ
เออ อ่า
ผมก็มีโอกาสได้ไปหาเราเนาะเราก็เว้าสู่ฟังมันยาวเด้บ่โอ้ยาวอีหลีบทนั่นแต่ว่าคนตัดมาใส่หน่อยๆใส่ดนตรีครับก็เลยโอ้ก็เป็นคนก็ได้รู้จักทั้งปุ่มจางปางรู้จักทั้งปู่เดือนชัยจนหลายคนคิดว่าเป็นเจ้าของเองเพลงเจ้าของเองแต่ว่าผมก็บอกว่าผมบ่แม่นเจ้าของเสียงผมเป็นเจ้าของท่าเต้นแต่ไม่ใช่เจ้าของเสียง
เออ เออ อ่า เออ
อ่าให้ยกเครดิตให้ปู่เพิ่นตลอด
เออ
คนก็ได้รู้จักเพิ่มขึ้นก็เลย ก็เลยเป็นที่มาของเพลงนี้เฮ็ดจังได๋สิเป็น เป็นเพลงของเจ้าของ
อ่า
ก็เลยเป็น เนื้อเพลงมันก็เลยขึ้นมายกมือออกมาสองมือแล้วก็ก้าวขาออกมา
ก็เลย ก็เลยกลายเป็นท่าเต้นที่พวกเราต้องมาถ่าย เอ็ม วี มื้อนี้เอ
แมนแมนแมนก็เลยเป็นท่าเต้นนั้นเลย
อ
ปวดแอวว่าซั่น
โอ้ยที่แรกๆช่วงที่ขึ้นมาแรกๆจนแบบ
อีหลี
เวลาไลฟ์สดเหรียญอย่างไรผู้ใดก็ขอให้เต้นให้เต้นแต่ว่าประทับใจอยู่คนหนึ่งที่แบบว่า
เออ อ่าอ่าอ่า
เขาคอมเมนต์ว่าหนูก็ดูทุกคลิปนะที่คนอื่นเขาเอาไป cover ท่าเต้นพี่แ
อืม
อืม
ต่มันก็ไม่เหมือนพี่เต้นสักคน
อ่าแมน
อ่ามันมีช่วงหนึ่งที่มันพีคขึ้นมาครับแค่สามสี่วันห้าหกล้านวิวนี่
อืม
คือมีคนดังๆมากมายเอาท่าเต้นเราไปเต้น
ถูก
แล้วเขาส่งคลิปมาให้ดูพี่ปุ้มหนูหนูเต้นตามพี่นะ แบบถึงขั้นเป็นฮอตนางงามเป็นดาราคนดังเลยก็มีใช่ไหมก็เลยกลายเป็นอู้เป็นอะไรที่ภูมิใจไหม
อ่า อืม ก็คือกลายเป็นว่าเอาง่ายๆเป็นเป็นท่าเต้นแล้วกับบทเพลงพลิกชีวิต
อืม แม่นครับ
จนสุดท้ายปลายทางแล้วก็มื้อนี้ก็เลยมาเฮ็ดเพลงของเจ้าของเองย่านบ่กับการที่แบบว่าพอมาเป็นเพลงตัวเองมีท่าเต้นของตัวเองแล้วเพลงสิบ่ดังซ้ำกับที่คลิปที่มันเป็นไวรัลที่ผ่านมา
อืม ถามว่าย่านบ่นี่บ่บ่บ่ได้คิดว่าในหัวว่าสิย่านเลยเด้
เออ
คิดแค่ว่าเราได้ทำแล้วเรามีความสุขมันมีคนหนึ่งอยู่มาคอมเมนต์ในในในช่อง TikTok ว่าโอ้ยตอนนี้ตอนนี้ก็ใช่แล้วถ้าเต้นเป็นกระแสเดี๋ยวอีกหน่อยคนก็ลืม
อืม
อืม
ก็เลยตอบไปว่า ผมน่ะ ต่อให้ลืมผมก็ยังทำเหมือนเดิมเพราะว่าผมได้ทำแล้วผมมีความสุขทั้งนั้นนี้ก่อนหน้านี้ก็เต้นมาสิมาตลอดเด้เ
อืม อืม
อืม
อืม
ขาได้เห็นแล้วเขามีความสุข
อืม
อืม
ต่อให้คนจะหลงลืมไปอะไรก็ตามแต่แต่ครั้งหนึ่งในชีวิต
อืม
อ่ะก็ครั้งหนึ่งแหละถ้าเป็นฟุตบอลก็เหมือนได้เป็นแชมป์ละครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า
อ่าเป็นความสุขของเราแล้ว
คือถ้าเกิดบางคนจะบอกว่ายุคนี้สมัยนี้เนาะพี่น้องเนาะคือการที่เพลงสิดังบ่ดังเขาบ่รู้หรอกแต่ว่าขอหนึ่งในชีวิตมีสักเพลงหนึ่งดัง่
แมน ใช
ก็พอแล้วเนาะเออ
ครับ ได้ทำออกมาแบบเต็มที่สุดความสามารถของเรา
เออ
เออ
มันภูมิใจได้แบบเพลงขึ้นมาปุ๊บคำร้องทำนองคนแต่งก็ชื่อเราไหม
อ่า
เราก็เป็นนักร้องอีกด้วยส่วนว่าดังบ่ดังไปได้ไกลส่ำไหนขึ้นอยู่ที่พี่น้อง เอฟ ซี ว่าจะสนับสนุน
ครับ
กันแค่ไหนประมาณนั้นครับ
ล่าสุดนี่ก็คือเราบอกเป็นคนถือไม้ให้สัมผัสดาราเราเด้
อื อ่าบ่คือ
คันดังมาเนี่ยเจ้าต้อง
หืม
คันดังมาเนี่ยเจ้าต้อง
เออ
ไปถือไม้ให้
ครับ โอ
ถูกต้อง
เจ้าเลยนี่
้
เอาก็คือสุดท้ายแล้วผลงานเพลงนี้ถือว่าเป็นผลงานเพลงต่อยอดจากท่าเต้นที่เคยมีอ่ะบัดนี้ส่งผมเดี๋ยวบัดนี้ก่อนนั้นจะไม่ได้ว่าสิว่าเป็นนามอกนามาแบบนี้เด้เออ
ครับ แม่น ส่งบ่บ่พื้นถึงทรงผมตอนนั้น
เออถ้าเรามาเป็นนักข่าวนะ
ฝนฝนตกดีๆแบบไปเก็บเห็ดละโงกมีคลิปหนึ่งใน
เออ เออ
TikTok กันล่ะ
เออ
แล้วก็ไปเต้นใส่ดอกเห็ดดอกเห็ดข้างหน้าถ่ายเป็น background เนาะ
อืม
อืม
เต้นใส่เด้บาดนี้ก็มีคนมาคอมเมนต์ว่าคันเจ้าสิมักเห็ดละโงกคักเจ้าคือบ่ตัดทรงผมเห็ดละโงกเลยว่าซั่น
อ่า
อืม
อ่า
ตื่นเช้ามากก็ตัดเลยตัดเองพร้อมเด้ที่แรกน่ะเพราะว่าอาชีพเจ้าของก็เป็นช่างตัดผมอยู่แล้ว
เออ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  ถูกต้อง
ตัดเองเลยทรงเห็ดละโงกเลยมาที่นี่ มันก็เลยกลายเป็นว่าคนว่าเออมันเข้ากับโบกหน้าว่าซั่น
เออ
เพิ่นว่าคนจังซี่เขาเอิ้นว่าหายากไหม
อืม
อืมอืม
อืม
เออหายากหายากหาแต่ปานนั้นซุมื้อนี้ไปตลาดไปหยังคนก็ยังถามแม่นตัวจริงบ่ว่าซั่นแสดงว่ามันเริ่มมีตัวปลอมแล้วบ่แบบนี้ก็ได้แม่
อืม เออ ก็คอยก็ไม่แน่ใจว่าเขาเป็นตัวจริงหรือตัวปลอมตอนนี้
โอ้ เออ
ก็บ่แน่ใจคือกัน
เราเราไอ้ส่วนไอ้ส่วนเพลงเต้ยจ่างป่างนี่ที่แรกคือไปไปเรียนนำอาจารย์ตาหน้าเชือก
อืม
อืม
แล้วก็ไปร้องกับเราก็เลยขอเราว่าคันบุญบารมี ดีคันเพลงนี้ลงไปภายในสามมื้อสี่มื้อฮอดล้านวิวสิเฮ็ดดนตรีเด้อว่าซั่น
อืม
เออ
มันละแม่นอีหลีบัดที่นี่คนมาเบิ่งคนอยากเบิ่งเพลงเต็มอยากฟังเพลงเต็มก็เลยมีโอกาส
แม่นบ่ เออ
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องแบบว่ายกความดีความชอบให้กับอาจารย์เดชาชาสงวนกับพี่นกลำยองน้องหินหาวเพิ่นเพิ่นสนับสนุน
เออ อ่า อืม
เพิ่นให้โอกาส
อืม
แบบว่าเห็นในความตั้งใจความพยายามของเรานะครับ
อืม เอาเช่นเดียวกันพี่น้องเมื่อนี้นอกจากความตั้งใจของคนที่เป็นคนร้องคนแต่งแล้วก็เป็นเจ้าของเพลง
อือฮึ
เฮาสองคนก็คือกันเนาะเอา
แม่น
อย่างพี่เอมิก้าเดี๋ยวนี้มื่อนี้มีโอกาสได้มาเป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี คาดหวังบ่เฮาหรือจังใดดี
อ่าส่วนตัวก็ก็บ่ได้คาดหวังดอก
เออ เออ
ก็มันก็คือจั่งปุ้มจ่างป่างนั่นล่ะอ่าเว้าว่าไปเฮาเฮ็ดไปให้คนได้มีความสุขเนาะ
อืม
อ่า
เออ
แล้วคนได้มีความสุขเฮาเฮ็ดไปเฮาก็มีความสุขอันมันสิดังบ่ดังสิปังบ่ปังก็ขึ้นอยู่กับพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาเฮาเถาะ
อืม เออ
แม่น
เออซุมื้อนี้เนาะ
อีหลีคือกันพี่น้องเพราะว่า สามคนอยู่ใน เอ็ม วี นี่ก็คือทำมาโหลดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ่แน่ใจว่าคลิปนี้สิปล่อยก่อนหรือว่าปล่อยพร้อม เอ็ม วี เดี๋ยวรอติดตามมั้งเพราะว่า
ครับ
มันก็แต่ถามว่าตั้งใจบ่ก็ก็อยากสนับสนุนสุขุสุขคนเนาะอย่างไปอ่ะพี่ปุ้มก็อยากให้มีผลงานเพลงดังหรือว่ารวมถึงเอนกเองที่เป็นคนแบบสร้างสรรค์อยู่เบื้องหลังสิเนาะเออ
แม่น
คือทุกๆผลงานเพลงมันมีค่าของมันหมดเลยนั่นสิเนาะเมื่อนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี ก็ก็อยากให้มื้อเจ้าสนับสนุนแน่
แม่นครับ
ครับ
เออเออเอาเดี๋ยวกลับมาที่พี่เอมิก้าเดี๋ยวนี้
ผม ครับ
นอกจากว่ามาซอยเป็นนักแสดงมาซอยเป็นแดนเซอร์ในการเล่น เอ็ม วีแล้วนี่กับคลิปล้านวิวคือกันได้นี่
อ่า
เป็นศิลปินคือกันเนี่ย
ก็ พอมีพอมีคลิปอ่าเป็นล้านหลายคลิปอยู่
เออ เออ เออ
ก่อนที่สิมาเป็นเนี่ยก็มีคลิปที่ว่ามันมัน
คำ
ปกติคนเฮาเนี่ยมันสิมีคลิปคลิปหนึ่งเนาะ
คำถามแรกที่ต้องถามเลยว่าอันไหนคือโตจริงในคลิปคือโตจริงหรือว่าตัวตนคือโตจริง
ซุมื้อนี่ก็ยังสับสนอยู่อันใดตัวจริงตัวปลอม
<laughs> เออ
แต่ว่าปกติก็นี่ล่ะนี่ล่ะประมาณนี้ล่ะตัวจริง
นี่ว่าบ่ได้ได้พี่น้องครับเนี่ยเห็นเห็นเราเห็นในคลิปเป็นแบบ พี่น้องเออเออแต่ว่าตัวจริงนี่เห็นงานได้ผู้คุมขังได้เนี่ยเออเห็นงานจะเสียกับบอกบอกได้บอกอันนี้ควรบอกบ่
เออ เออ อันนี้ เพิ่นให้คันเพิ่นอยากรู้ให้เพิ่นไปติดตามไปจอบไปขุดไปหยังเอาเออ
มองใดมองใด
พู้นล่ะแถวงามวงศ์วานเด้อพี่น้องเด้อ
เออ เอาแต่คือคือมันเป็นอีกบทบาทหนึ่งไปเลยบอกยังยังยังเจ้าเองสิเนาะ
เออ แม่นแม่นแม่น ตอนแรกเนี่ยบ่ได้คิดหยังดอกเฮาเฮ็ดงานเฮาเฮ็ดงานหม้องนั้นเนาะ
อืม
มันบรรยากาศบรรยากาศมันก็เหมือนเดิมเหมือนเก่า
อืม
บรรยากาศเก่าๆเลิกงานมามุมห้องเก่าๆก็เลยว่าเอ๊ะหาหยังเฮ็ดดีกว่าให้มันแบบตอบสนองความเครียดเฮาแหน่
อืม
เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งแหน่เฮ็ดไปเฮ็ดมาพี่น้องมักพี่น้องติดตามมันมันหยุดบ่เซาบ่ได้เด้บัดนี้
เออ
เซาบ่ได้
คัน
เออ
ตอนนี้เซาบ่ได้
คันเศร้าก็เป็นคือยังกินเขาวบ่อิ่มเลยเนาะ
อีหลีเนาะ คือการได้ในข่อยทายคลิปเสมอเนี่ยคือมันไม่ได้ลงคลิปมันเป็นแบบเหมือนใจสิขาดอ่ะนึกออกปะเป็นคือคนมันก็มีบางคนที่คอยติดตามบางคนที่คอยด่าเข้ากันแล้วแต่เพิ่น
แม่น แม่นเออแล้วแต่เพิ่น
เออเออเอาแต่ว่าเหมือนทั้งสามคนพี่น้องครับในฐานะของการที่เป็นศิลปินก็ดีหรือว่าหรือว่าพี่เอมิก้านี่ถ้าเกิดเดี๋ยวคนปล่อยเพลงเดี๋ยวสิสามารถสัมภาษณ์แบบเต็มๆเด้อ
ครับ
เออคันได้ได้ได้
เออเพราะว่าเพราะว่าผลงานเพลงของมรดกอีสานเนี่ยก็ปล่อยหลายผลงานเพลงอยู่เรื่อยๆแต่วันนี้ปุ่มจางปางกับผลงานเพลงเตยจางปาง
ครับ
แมนครับ
อยากฝากยังถึงพี่น้อง
สำหรับตัวผู้ขายเองนะครับ ปุ้มจ่างป่างนี่ก็ขอบก่อนก่อนก่อนสิฝากต้องขอบคุณซะก่อน
เออ
อืม
ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ของปุ้มจ่างป่างสุขุสุคนที่ซอยสนับสนุนผลักดัน จากคนเศร้าไห้เศร้าหน้าเด้บ่คิดว่าสิมาเฮ็ดคลิปเล่นเต้นแยะลางคนจะว่าเต้นแยะๆซื้อคนก็มาเบิ่งหาหกล้านเขาก็เงินเจ้าของคือกัน
เออ
อยู่ซื้อโดดลงมาเต้นหน้าไฟแดงให้คนเบิ่งสินะ
อืม
คนก็เลยกลายเป็นมากว่าเออเห็นหน้าเจ้าเข้ามาในเฟรมเจ้าก็ดีใจแล้ว
อืม
นั่นแหละครับเหนือสิ่งอื่นใดก็คือขอฝากผลงานเพลงซิงเกิลแรกนะครับเต้ยจ่างป่างทั้งแต่งเองร้องเองแล้วก็
เป็นผลงานเพลงแรกในชีวิตเลยปะ
กาก็ถือว่าแรกในชีวิต
ในชีวิต แล้วก็มรดกอีสาน
ใช่ใช่เป็นผลงานเพลงแรกของกับมรดกอีสานเรคคอร์ดนะครับ
อืม อืม
ที่แบบว่าได้รับการสนับสนุนผลักดันส่งเสริมด้วยทีมงานมรดกอีสานเรคคอร์ดทุกคนบ่ว่าบ่ว่าจะเป็นถ้าเป็นหัวเรือใหญ่ก็คืออาจารย์เดชาชาสงวนพี่นรกนมยองหยองหินฮาวแล้วก็พี่ๆทีมงานอย่างพี่หนุ่มจิระเอมิก้าแล้วก็ทีมงานทุกคนนะครับ
อืม อืม
ซอยกันเต็มที่เลยครับมือนี่ม่วนเพราะฉะนั้นแล้วก็ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนนะครับสนับสนุนได้ติดตามได้ที่ช่องทางมรดกอีสานเรคคอร์ดหรือปุ้มจ่างป่างทุกแพลตฟอร์มครับ
ต้อง ถูกต้อง
TikTok Facebook Facebook ซื้อเดียวเบิดใส่ซื้อเดียว
อืม
เห็นหนังที่ละคือหนาแท้ละ
อืม
ขอบคุณจากใจดีครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมเอาพี่เอมิกาฝากผลงานเพลงนี้ให้แน่ในฐานะที่เขาเป็นแดนเซอร์แดนเซอร์ชายแท้
อ่า ในฐานะอ่ะ แดนเซอร์ชายแท้เนาะอ่าสำหรับก็ฝากถึงพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแล้วก็ผู้ที่ได้เบิ่งคลิปนี้เนาะเนาะครับเนาะอุ้ยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เริ่มสับสนเลยพี่น้องผมเริ่มสับสน
เออ
บัดนี้ก็จะได้ก็ขอฝากไว้น้ำแดงสำหรับเตยจางปังเฮาสองคนนี่เต็มที่สุดยอดอีหลีพี่
เออ อีหลี
ครับอีหลีครับ
น้อง อ่านักว่านักร้องสุดยอดแล้วเฮาสองคนนี่
สู่สุดตายคือกันเออ
สุดสู่สุดตายตกขี้ตอกขี้ตมตกรถก็มี
อืม
หลายอย่างหลายแนวฝากติดตาม
อืม
เออ
นะครับพี่น้อง
เช่นเดียวกันพี่น้องครับในฐานะของคนที่เฮ็ดคอนเทนต์รายการพร้อมแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของ เอ็ม วี นี่พร้อม
ครับ
คือเห็นอยู่บางไหนฝากคอยกดไลค์กดแชร์แน่หรือฝากสนับสนุนผลงานเพลงของนี่แหละไอ้ปุ่มจางปางเนี่ยเพราะว่าเมื่อทั้งสามคนเนี่ยเชื่อว่ามันก็อยากจะมีเอ่อเคยไว้ก่อน
อ่าฮะ
สักสักคลิปหนึ่งให้หมู่เฮาได้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้นเนาะเออผ่านผลงานเพลงก็ดีผ่านเฮ็ดคลิปตลกเพราะว่า
อ่า แมนแมนแมน ครับ
เป้าหมายหมู่เฮาทั้งสามคนก็คือ อันเดียวกันก็คือ คนเมืองมีความสุข
แมน
นะทำนั่นแหละพี่น้องครับผมเอามื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆนะครับผม
ขอบคุณนะครับ
ไปเมาม้อยน้ำกันแล้วก็ไปติดตามได้เลยพี่น้องครับกับผลงานเพลง
เต้ยจาง
เต้ยจางปาง
จางปาง
ปังครับผม
นะฮะ ศิลปินปุ้มจ่างป่างมรดกอีสานพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆแล้วกันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี